สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันพุธนะครับ ที่ 24 มกราคม 2567 มาวันนี้มี พระสมเด็จกรอบเก่าๆนะครับ เลี่ยมกันน้ำแล้วก็เป็นกรอบ ทอง K 18K นะครับ เป็นของเก่าโบราณที่เก็บไว้นะครับ นี่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาให้แบ่งปันอีกเหมือนเดิมมาในราคา 350 บาทนะครับ ในราคา 350 บาท แบ่งปันกันแบบเบาๆเลยนะครับบ้านๆก็ดูเอานะครับตามความสวยปิดตามหมายเลขตามรายการ นี่อันนี้เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับมาดูกันเลยครับรายการที่ 1 เป็นสมเด็จนะครับ นี่ดูครับเนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ เนื้อแห้งๆนี่สวยๆอย่างนี้เลย ดูนะครับ นี่เลยนะครับรายการที่ 1 นะครับ นี่พร้อมเรียบกรอบ 18K นี่เขียนไว้เลยนะครับ 18K นะครับ นี่เรียบโบราณไว้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับดูเนื้อดีครับมัน แกร่งมากนะครับมันแกร่งแห้งเก่า นี่รายการที่ 1 นะครับติดตามรายการนะครับ แบ่งปันกันบ้านๆเลย 350 บาทนะครับรายการที่ 1 รายการที่ 2 ครับนี่ มีมวลสารจัดชัดเจนเห็นไหมครับ นี่มวลสารจัดชัดเจน นี่ข้างหลังนะครับ นี่ 18K นะครับเห็นไหมครับนี่เขียนไว้อยู่กรอบ สวยงามมากครับสวยงามมาก นี่พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำ 18K อย่างนี้ให้เลยนะครับ โบราณเลย รายการที่ 2 ครับปิดตามภาพนะครับปิดตามภาพนะครับปิดก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาให้ตรงปกนะครับบอกรายการให้ตรง รายการที่ 3 ครับ นี่พร้อมกรอบนะครับเลี่ยมกันน้ำให้แล้ว สวยๆอย่างนี้เลย ดูนะครับนี่แกร่งมากมวลทรงมวลสารจัดนะครับ รายการที่ 3 ครับ รายการที่ 4 ครับ นี่โอ้โหสวยๆเลย เนี่ยพิมพ์ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรายการที่4รายการที่5ครับนี่ ดูเนื้อนะครับจัดมากนะครับแกร่งจัดพิมพ์ทรงสวยนะครับ นี่เหรียญกรอบให้อย่างดีเลยนะครับ รายการที่5ครับผม นี่แบ่งปันนะครับนี่แบ่งปัน รายการที่6ครับ นี่ดูเนื้อนะครับ จัดมากนะครับพิมพ์ลุงพุทธเลยนะเนี่ยอย่างนี้นะสวยงามมากนะครับจัดจริงๆสวยจริงๆนี่รายการที่6ครับ รายการที่7ครับ นี่ มวลสารจัดๆเลยนะครับ นี่รายการที่7นะครับ รายการที่8ครับนี่เลยสวยงามครับสวยงาม รายการที่9ครับนี่ เนื้อนี่เก่ามากเลยนะครับทั้งเก่าทั้งแห้งเลยนะครับ นี่สวยงาม2404นะครับข้างหลังเห็นไหมครับนี่สวยงามนะครับ แบ่งปันกัน350 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับปิดได้เลยปิดได้เลยนะครับพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยเลี่ยมกันน้ำให้แล้ว แล้วก็กรอบด้วย 18K นะครับอย่างนี้เลย เนี่ย18เห็นไหมครับ รายการที่9รายการที่10ครับ นี่โอ้โหดูเนื้อดิครับมันสวยงามมากนะครับแกร่ง นี่ เลยนะครับรายการที่9ไปรายการที่10นะครับรายการที่10เก่าๆแห้งๆสวยๆมันๆอย่างนี้เลยนะครับดูดิครับแกร่งมากโอ้โหพิมพ์ทรงสวย <coughs> รายการที่10นะครับปิดตามรายการปิดตามรายการครับ350 บาทนะครับ รายการที่11ครับนี่เลย นี่สองหน้านะครับนี่ โอ้โหสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับนี่ มีสองหน้าเป็นมเหสวนเลยนะสวนกลับสวน สมเด็จสวน นี่รายการที่11นะครับ รายการที่12ครับ นี่ดูเนื้อนะครับทั้งแห้งทั้งแกร่งอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> มันๆเลยนะครับ เนียนๆมันๆเลยนะครับสวยงามมากนะครับพิมพ์ทรงก็โอ้โหได้เลยนะครับ นี่ รายการที่12ครับ รายการที่13ครับนี่ สวยงามมาก ดูเนื้อนะครับสวยงามจริงๆแห้งเก่านะครับ นี่พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มวลสารนะครับจัดจ้าน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับสวยจริงๆนี่ รายการที่13ครับ รายการที่14ครับผม นี่โอ้โหสองหูเลยนะ นี่มีขีดร่องแซมๆขึ้นมาด้วยนะครับเนื้อดูเนื้อนะครับ แกร่งมากแกร่งมากดูเนื้อด้วยครับ จัดนะครับสวย สวยงามมาก นี่ รายการที่14ครับ รายการที่15ครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มวลสารจัดๆนี่เลยแห้งๆเก่าๆอันที่15นะครับปิดตามรายการนะครับปิดรายการนะครับ350 บาทมีโอนมีปลายทางครับปิดได้เลยนะครับนี่โอ้โหดูเนื้อตรงนี้นะครับ สวยงามมากสวยงามมาก นี่แบ่งปันนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนี่เลยรายการที่16ครับนี่โอ้โหบึกบึนมากพิมพ์ทรงเนื้อสวยจัด นี่16 17ครับ นี่โอ้โห ตัวนี้สวยมากนะครับดูดิครับ แห้งเก่าดูแบบสวยจริงๆเลยนะครับ สวยจริงๆนี่เลยนะครับ นี่ ออกเหมือนขมิ้นเลยนะเหลืองๆเลยนะครับสวยจริงๆแห้งๆเก่าๆอย่างนี้นะครับพร้อมกรอบสวยๆนะครับเรียกให้โบราณเลย นี่รายการที่17นะครับ รายการที่18ครับ โอ้โหดูเนื้อเลยครับมันจัดมากนะครับพิมพ์ลุงพุทธเลยนะ ดูนะครับสวยงามจริงๆนะครับนี่ ดูเนื้อดิครับจัดมากนี่เลยนะครับนี่แห้งๆอย่างนี้เลย พร้อมกรอบสวยๆนะครับนี่ดูพิมพ์ดูทรงดูเนื้อนะครับดูนะครับมันจัดจริงๆนี่ ขนาดอยู่ในกรอบนะครับรายการที่18ครับ นี่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร นี่สายดีไลน์นะครับ มีมาแบ่งปันกันพอสมควรครับพอสมควรครับวันนี้ นี่เกตชโยนะครับดูเนื้อแตกลายงาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้โห นี่เลยนะครับ รายการที่19นะครับนี่เกศชโยครับ สวยอย่างนี้เลย รายการที่20ครับนี่โอ้โหดูเนื้อพวกนี้นะครับแห้งมากนะครับ แห้งแล้วก็พิมพ์ทรงมีหูด้วย2หูนะครับสวยงามนะครับนี่ เนื้อแห้งจัดมากจริงๆเลยนะครับ นี่โอ้โหสวยจริงๆนี่ พร้อมกรอบนะครับเยี่ยมกันน้ำอย่างดีแล้วก็ขอบด้วย 18K นะครับ นี่ดูเนื้อหานะครับจัดมากแห้งจัดจริงๆแกร่ง จัดรายการที่20ครับ รายการที่21ครับนี่เลย นี่ดูคราบดูอะไรนะครับเป็นเกศชโยนะครับ7ชั้นนี่โอ้โหเนื้อแตกรายงานสวยๆอย่างนี้เลย จัดๆนะครับจัดๆนะครับ นี่เลย รายการที่21ครับ22ครับ นี่โอ้โหดูเนื้อดิครับ พิมพ์ทรงสวยมากนะครับดูเลย พิมพ์ทรงได้ดูเนื้อจัด แห้งเก่านะครับเกศทะลุสูงเอียงซ้ายเห็นไหม นี่มันได้จริงๆเลยนะครับนี่อันนี้ซูมให้ดูจะจัดดูเนื้อด้วยนะครับโอ้โห รายการที่22ครับสวยจริงๆสวยจริงๆครับองค์นี้สวยจริงๆสวยจริงๆครับบึกบึนนี่ลำสันบึกเกศทะลุซุ้มเอียงซ้ายโอ้โหนี่มันจัดๆเลยนะครับองค์นี้ ดูเนื้อดิครับสวยจริงๆ22ครับแนะนำเลยครับองค์นี้23ครับ นี่องค์นี้ก็โอ้โหดูเนื้อครับความแห้งความเก่านะครับนี่ออกเหลืองๆเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆเลยนะครับดูดิ นี่ดูเนื้อนะครับนี่จัดมากจัดมาก นี่ โอ้สองหน้าด้วยนะครับไม่รู้หน้าไหนนะครับด้านหน้าด้านหลังเอาดิ สวยจริงๆดูดิครับ ดูเนื้อดิครับเอา นี่สองหน้าด้วยนะครับเอาด้านนี้ดีกว่าสวยกว่านี่โอ้โห นี่ สวยจริงๆครับสองหน้านะครับสองหน้า นี่ สองหน้าด้วยโอ้โห23ครับสวยจริงๆครับสององค์นี้สวยจริงๆ24ครับมีสองหน้าไหมโอ้นี่สวนกลับ นี่ดูนะครับดูเนื้อเขานะครับจัดจริงๆนะครับเนื้อจัดจริงๆนี่แห้งเก่าจัดจริงๆนี่สวนกลับด้วยนะครับนี่เลยนะครับนี่โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆนี่เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยด้วยโอ้โหไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแค่กรอบกับเลี่ยมนี่ก็น่าจะ200แล้วครับ150 200มีนะครับ นี่พอเป็นตรง 18K นะครับโบราณนี่ สวยจริงๆนี่24นะครับรายการที่24ครับผม 25ครับ ดูเนื้อนะโอ้โหเนื้อนี่จัดจริงๆเลย จัดเนื้อได้จัดเนื้อได้จัดเนื้อได้จัดจริงๆแห้งเก่า มันแผลบเลยนะครับดูดิครับโอ้โหพิมพ์ทรงสวย แกร่งมากนี่เลยนะครับบึก นี่โอ้โหพิมพ์ทรงได้เลยนะครับ รายการที่25นะครับนี่สวยจัดจริงๆจริงๆปิดเลยนะครับปิดเลยตามรายการนะครับ25แล้วนะครับสวยจริงๆนะครับนี่ในรายการละ350 บาทนะครับมีโอนมีปลายทาง ปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับจัดสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนื้อแต่ละองค์นี่แห้งๆเก่าๆนี่26นะครับรายการที่26นี่อันนี้เป็น สมเด็จสวนนะเรียกสมเด็จสวนสวนกลับกันดูเนื้อดิครับ อันที่26นะครับสวยจริงๆครับดูดิ นี่กลับกันนะครับ รายการที่26ครับ สวยมากสวยมาก นี่ สวยจริงๆครับชุดนี้27ครับดูเนื้อองค์นี้นะครับทั้งแห้งทั้งเก่าเลยนะครับดูดิพิมพ์ทรงได้ทะลุซุ้มบึกบึนด้วย มีฐานแซมมีสีแซมขึ้นมาตรงนี้ด้วยไหมครับ ดูเนื้อนะครับแห้งเก่าๆอย่างนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับนี่คือรายการที่27ครับนี่ปิดก่อนได้ก่อนปิดเลยนะครับอย่าไปรอนะครับนี่เลือกก่อนได้ก่อนนะครับในราคา350 บาท มีโอนมีปลายทางนะครับนี่รายการที่27ครับ รายการต่อไปรายการที่28ครับนี่โอ้โหดูมวลสารนะครับแห้งจัดแกร่งแล้วก็สวยมากนะครับ สวยจริงๆนี่เลยนะครับดูพิมพ์ทรงมีหูชัดเจนนะครับ นี่รายการที่28นะครับนี่แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับแม่ เก่าได้ใจจริงๆเลยนะครับเก่าทั้งแห้งนะครับนี่กรอบสวยๆพร้อมไปด้วยนี่ในราคา350 บาทนะครับนี่รายการที่28นะครับสวยๆอย่างนี้เลยดูนะครับความแห้งความเก่านะครับพิมพ์ทรง28ครับชัดเจนครับสวยครับ29ครับนี่ โอ้โหเนื้อออกเหลืองๆขมิ้นเลยนะครับนี่ เกล็ดก็จะเป็นตุมๆนะครับนี่ไหมเกล็ดโบตูมนะ นี่ สวยๆเลยนะครับนี่แห้งๆสวยๆเลยนะครับ นี่ รายการที่29นะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลย มาต่อครับ รายการที่30ครับนี่โอ้โหดูครับผิวพรรณเนื้อพระนี่มันแห้งมันเก่าได้ใจจริงๆนะครับแต่รายงานแบบจัดๆนี่แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆนี่รายการที่30นะครับ นี่30นะครับรายการที่30นี่เลยสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่30แล้ว31ครับ นี่โอ้โหดูเลยครับแห้งมากนะครับความแห้งความเก่า นี่น่าจะเป็นเนื้อปูนเพชรด้วยนะนี่ถ้าผมดูนะครับแห้งเก่าๆ2404นะครับ นี่2404ดูน่าจะใช่นะครับแห้งมากนะครับเป็นเนื้อปูนเพชร นี่มีมวลสารด้วยเห็นไหม อะไรอย่างนี้นะครับนี่ รายการที่31นะครับมีพศบอก2404นี่เลย นี่ผมกรอบสวยๆเลี่ยมกันน้ำให้อย่างดีเลยนะครับ 18K นี่ เลย รายการที่31ครับ รายการที่32ครับนี่ดูเนื้อองค์นี้นะครับโอ้โหดูดิครับ สวยงามมันมากเลยนะครับมันมากเลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยๆ ซุ้มเซิมนี่สวยงามนะครับได้สัดได้ส่วน นี่เลยสวยๆอย่างนี้นะครับรายการที่32ครับผมนี่32ครับ ปิดตามรายการนะครับปิดรายการนะครับบอกมาจะได้ตรงปกนะครับ รายการที่33ครับนี่โอ้โหเนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับดูดิครับ นี่แห้งมากนะครับนี่ ซูมให้ดูเลย เนื้อเก่าๆแห้งๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับผงนี่เลยเนียนละเอียดยิบ มีหูสองข้างสวยงามนะครับเกศทะลุซุ้ม นี่เลยดูความแห้งความเก่าความเนียนขององค์พระนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ33นะครับรายการที่33พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆครับ ปิดตามรายการนะครับจะได้ตรงปก34ครับนี่ สวยงามนะครับนี่สวนกลับนะครับ นี่สมเด็จสวนนะครับเขาว่านะเห็นเขาบอกมา นี่เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ สองหน้าสวยๆ สองหน้าสวยๆนะครับนี่เลยนะครับสองหน้าสวนกลับ สวยมาก34ครับ35ครับนี่โอ้โหดูเนื้อองค์นี้นะครับจัดจริงๆนะครับมีหูสองข้างแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลยมันๆนะครับแห้งๆมันๆนี่ สวยนะครับ นี่เลยรายการที่35ครับผม นี่35นะครับ หมดแล้วสมเด็จมากอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเก่าเก็บเหมือนกันนะครับมาที่เดียวกันเลยเป็นเตารีดนะครับดูนะครับเนื้อนี่ แห้งสวยจริงๆนะครับ นี่เตารีดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับแห้งเก่าสวยโบราณเลย นี่เลยนะครับนี่ดูความเก่านะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำโบราณอย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้เลยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแขวนได้เลยนะครับเป็นทอง 18K ไม่ลอกไม่ดำนะครับนี่ สวยจริงๆดูเนื้อนะครับนี่โอ้โห นี่สวยงามนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ36ครับ37หลวงปู่ทวดอีกนะครับนี่เลยเอาดูเลือกกันเอาดูครับแห้งๆเก่าๆนี่ทุกองค์ครับนี่ดูความแห้งความเก่านะครับนี่05นะเตารีดนะ ดูนี่ครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลี่ยมกรอบให้ด้วยสวยๆเรียบร้อยนะครับไปก็แขวนได้เลยนะครับ นี่เตารีดนะครับ37ครับผม38ครับนี่เตารีดอีกนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับนี่38นะครับรายการที่38ในราคา350 บาทนะครับปิดได้เลยนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับเลือกก่อนปิดก่อน นี่มีโอนมีปลายทางนะครับสวยๆทุกองค์ นี่เห็นไหมเนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆดูเลยครับ นี่เตารีดนะครับเตารีด นี่ ดูความแห้งความเก่าของเนื้อนะครับ วันนะโลหะนะครับสวยมากเหลืองอมแดงอมเขียวเลย นี่ไขขึ้นเลย นี่39ครับนี่พร้อมกรอบสวยๆนะครับ40ครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยแบ่งปันกันแบบสบายๆนะครับเบาๆบ้านๆ350 บาทตามภาพเลยนะครับไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับนี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ นี่พระเก่าพระเก็บของ คุณพี่ท่านหนึ่งแล้วครับนี่เลี่ยมได้อย่างสวยงามเลยนะครับแค่ไปเลี่ยมนี่ก็100 กว่าบาทแล้วนะครับ แต่นี้เราได้ทั้งพระไปด้วยเลยเก่าๆอย่างนี้นะครับสวยงามมากนี่เลยนะครับ40ครับ41ครับนี่โอ้โหดูหน้าโลหะนะครับสวยงามมากสวยงามมาก นี่ นี่หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ เตารีดนะครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยสวยๆนะครับ นี่เรียบกรอบได้สวยงามมาก41ครับ42ครับ นี่เลย เตารีดนะครับนี่ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก นี่เลยนะครับเลี่ยมได้สวยมากพระก็สวยนะครับเนื้อก็สวย 18K นะครับ จริงรายการที่42ครับ43ครับ นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นี่ สวยงามมากนะครับดูเนื้อดูวันนะนะครับแห้งเก่า นี่43นะครับแบ่งปันกัน350 บาททุกรายการนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับผม นี่เลย43นะครับ44นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่คมชัดเลยนะครับนิ้วไม้นิ้วมือสวยงามมาก สวยงามมากนี่วัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ ข้างล่างนะครับหลวงปู่โต๊ะข้างบนนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นปิดตานะครับพระยอดนิยมเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ นี่เอามาแบ่งปันนะครับลองดูนี่เลย รายการที่44 45ครับนี่หลวงปู่โต๊ะอีกองค์หนึ่งนะครับนี่อันนี้เราแบ่งปันกัน นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเขียนไว้เลยนะครับหลวงปู่โต๊ะนี่เห็นไหม วัดประดู่ชิมพีนะครับเขียนได้คมชัดนี่หนังสืออักษรอักขระคมนะครับ สวยงามจริงๆนี่เลยนะครับ นี่คีบปิ้นขึ้นมาก็ดีนะครับสวยสวยสวย นี่เลยนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับเนื้อใบลาน นี่หลวงปู่โต๊ะ นี่เลยนะครับรายการที่45ครับผมหมดครับมี45รายการนะครับวันนี้แบ่งปันกันรายการละ350 บาทขอบคุณครับ